ก็ทำให้นักศึกษาชักชวน เป็นคอมมิวนิสต์นะครับชักชวนเข้าป่านะครับพ่อพ่อแม่ก็พานะครับ พาพ่อผมนะตรงเล็กๆเข้าป่าเข้าไปอยู่ในป่ามาสู้รบกับทหารไทยนะครับ ก็ คือว่าคนไทยเราเนี่ยนะครับแต่ว่า ไม่เข้าใจกันก็เลยชักชวนไปเป็นคอมมิวนิสต์นะครับกลับมาสู้รบด้วยกันนะครับก็หลังจากนั้นไปอยู่ในป่าในเขาจงพี่น้องประชาชนอยู่ในป่านะเขาลำบากนะฮะ แล้วก็ทาง พลเอกพลเอกเปรมนะครับติณสูลานนท์นะ สมัยมันมาเป็นนายกรัฐมนตรีมาแก้กฎหมายให้พี่น้องออกมาร่วมพัฒนาชาติไทยมาพัฒนาประเทศชาตินะครับก็พี่น้องก็เลยเห็นว่ากฎหมายออกมาดีนะครับก็เลยออกมามอบตัวนะครับพ่อแม่ก็พาเรามาออกมามอบตัวก็มาอยู่ที่เจดีโคนะครับสมัยนั้นผมก็ไปเรียนหนังสือที่เจดีโค ผมไปเรียนหนังสือนี่ไม่ใช่ว่าอายุหกปีหรือเจ็ดปี ตัวเล็กนะครับไปเรียนหนังสือนี่ตัวใหญ่แล้วครับรู้ รู้เรื่องกันหมดแล้วนะครับก็ไปเรียนตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงป สี่ นะครับไปเรียนถึงป หนึ่ง ถึงป สี่ สมัยนั้นนะครับในพื้นที่นี้ก็เป็นพื้นที่ที่มีป่าอุดมสมบูรณ์นะครับก็พ่อแม่ว่าให้แต่งงานแล้วก็มาทำไร่ข้าวโพดจะได้มีเงินมีทองนะครับก็เลยต้องออกมาแต่งงานกับภรรยาของเล่นะครับก็มาอยู่ในพื้นที่นี้นะครับก็เลยทำไปทำมาก็ ที่ดินที่นี้ก็มีเยอะนะครับก็เลยทำไม่ไหวก็เลย ก็เลยเอาภรรยาคนที่สองอีกนะครับก็มาอยู่ด้วยกันตรงนี้นะครับในพื้นที่นี้นะครับที่ดินปลูกที่ดินแปลงผลแปลงนี้นะครับมาทำมาตั้งแต่สมัยเราหนุ่มๆมาจนถึงปัจจุบันนะครับก็ ผม มาทำตัวนี้ก็มา ศึกษานะครับศึกษาตั้งแต่มีกศน มีนักศึกษาผู้ใหญ่แล้วก็สน ก็มาเรียนศึกษาผู้ใหญ่มาเรียนกศนแล้วก็มาเรียนกศนแล้วมีอนุมา อนุปริญญาก็ไปเรียนอนุปริญญาแล้วก็มี วิไลเท วิเทิร์นก็ไปเรียนที่มหาลัยเวเทิร์นผมก็จบปริญญามานะครับแต่ว่า ผมก็ มีอายุแล้วก็มีก็มาทำการเกษตรนะครับ ก็จะนางมานะครับ กับจากนั้นมานะครับผมก็มีความคิดว่า ให้อย่างเป็นข้าราชการเนี่ย เขาเกษียณนะครับเขาจะมีบำเหน็จบำนาญนะแต่เราเป็นกำนันเนี่ย ถ้าเราหมดวาระ เราก็จะไม่มีอะไรก็เป็นชาวบ้าน ช่วงที่เราหมดวาระ เราก็จะ เอาอะไรมาเลี้ยงชีวิตในครอบครัวเรานะครับ ผมก็ ก็ตรงที่อยู่ในตำแหน่ง เป็นกำนันก็มีอำเภอ มีเกษตรอำเภอมีอบตมีองค์การบริหารส่วนจังหวัดบางครั้งก็มีสสก็มี งบประมาณเราก็ไปดูงานนะไปดูงานก็ไปดูที่เชียงใหม่เพชรหงคล้ายบ้าง ที่ เพชรบุรีช่างช่างหัวมันเนาะช่างหัวมันแล้วก็ไม่รู้หลายหลายที่นะครับ เขาหินซ้องอะไรนะหลายหลายที่นะครับก็ประทับใจเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับก็เลยมา ตั้งใจว่าอย่างนี้เราผมก็ต้องมาปลูกนะครับ ปลูกไม้ยืนต้นนะฮะเพราะว่า ข้าวโพดก็ทำมา ลุยกระหล่ำนะมะเขือเทศ เราก็ทำมา ดังนั้นเนี่ย เรามาปลูกไม้ยืนต้นคนช่วงที่เรามีอายุนะฮะเราก็จะได้ จะได้ มีผลไม้ไว้ทำเรามีผักสวนครัวไว้ทำเพื่อที่จะ ปลดภัยเรื่องสารเคมีนะครับแล้วก็อยู่ในอยู่ในไร่เนี่ยเราสามารถดึงทั่วไร่ก็ถือว่าออกกำลังกายในตัวก็เป็นสิ่ง ที่ดีนะครับก็เลยตัดสินใจ นะครับผมก็เลยมาปลูกนะครับ ก็เลย มาปลูกนะครับแต่ว่ากล่องที่ผมจะมาปลูกตรงนี้นะครับ ผมก็มา ครับ ขุดสระไว้ก่อนนะครับด้านนี้จะมาขุดสองสระ ด้านขวาทางโน้นจะขุดอีกสองสระนะครับ เพื่อที่ว่า ในตำบลรวมไทยพัฒนาเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ดินแดง ไม่สามารถที่จะเก็บน้ำได้นะครับก็เลยมาลงขุดสระดูก็ในพื้นที่นี้ผมพื้นที่ผมเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ว่า น้ำนะครับน้ำจาก น้ำซัดจะออกตรงนี้อีกที่หนึ่งจะออกตรงโน้นอีกที่หนึ่งนะ คลองพุพานี้ก็ช่วงที่คนใช้น้ำเยอะๆก็จะไม่มีน้ำนะเราก็จะใช้น้ำที่น้ำซัดตรงนี้แต่ก็สับนี้ก็สามารถที่จะ เก็บน้ำได้อยู่ก็มาใช้ช่วงฤดู แล้งนะครับ ช่วงที่มีน้ำเยอะนะครับผมจะใช้น้ำ น้ำภูเขาจะต่อน้ำจากข้างบนมาใช้เพื่อที่จะลดต้นทุนนะแต่ช่วงที่มีนาเมษาแล้งๆเนี่ยผมไม่อยากไปแย่งน้ำกับชาวบ้านนะครับผมก็เลย ให้สิทธิ์ให้ชาวบ้านเขาใช้แล้วผมมาสูบน้ำจากสระ สี่แห่งนี้เพื่อที่จะมาลดต้นไม้ใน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 ไร่ผมนี้นะครับ ก็ ใน ในในตำบลลนไทยนี้นะก็ถือว่า เป็นอากาศนะครับคืออากาศดีนะครับอากาศดีเหมาะสมที่จะปลูกไม้ยืนต้นนะครับแล้วก็ในตำบลลนไทยก็หนังดีนะครับ หนังก็ดีนะครับตำบลลนไทยก็ ดินก็ดีด้วยนะครับในตำบลลนไทยนะดิน ดินจะเป็นดินแดงแต่ว่าเป็นดินที่มีน้ำมันนะถ้าเราถอดรองเท้าเราไปเหยียบนะไม่สามารถที่จะล้างออกได้ต้องใช้แปรงหรือใช้ ต้อง ต้อง